สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บัดนี้สิมาพามาเก็บบักแอปเปิลโลนบัดนี้พี่น้อง <laughs> ตั้งแต่กี้บ่อยากกินมัน บัดนี้พ่อมันโลนเบิดต้นแล้วพี่น้องเพิ่นโลนเบิดแล้วเด้ นี่ โลนเบิดต้นแล้วบัดนี้ บัดนี้ย้ำพื้นบัดนี้เพิ่นสิมาเก็บเอาหน่วยโลนมันดิบัดนี้พี่น้อง นี่ โลนเต็มดินอยู่นี่เห็นบ่ นี่ ยายจ้อยสิเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ อืม จ้อยสิเลือกเอา เต็มอยู่นี่ เต็มไปเบิดเลยพี่น้อง <laughs> บัดยามนี่จังอยากกินมัน แต่มันสิแซ่บดิพี่น้องเก็บยามนี่มันสิเย็นเย็นกรอบกรอบหวานหวานซะเนาะ เห็นบ่ อยากกินเพิ่นเราได้บาทนี่ อืม มาบัดพี่น้องหาเก็บบักแอปเปิลโลน เก็บบักแอปเปิลโลนไปตำวันนี้พี่น้องมันกินได้บ่ ฮะ นี่ มีแต่หนังกิน เออตะกี้แต่ตอนเพิ่นดกอยู่บ่อยาก อืมพอเพิ่นโลนแล้วบัดนี้อยากกินน้ำของเพิ่นบัดนี้ เนี่ยโอ้มีแต่แนวแมงแมง ได้บ่หน่วยเนี่ย เออได้ได้ มันสิออกสมๆเนาะพี่น้องหวานหวาน หนาเนี่ย เอาไปตำ เอาหน่วยโลนมันนี่ล่ะ <laughs> ตะกี้บ่กินมันเนาะพี่น้องบัดนี้อยากกินเพิ่นมามาพี่น้องมาเก็บปังแอปเปิ้ลบัดนี้ เปียมันโลน สิกินที่บ้านจะเอาไปตำพี่น้อง โลนเต็มดินอยู่บัดนี้มันมันหอดหนาโลนมันน่ะเนาะ เออบางแง่จอยเสียว นี่หน่วยหนึ่ง หอยตกตอนเนี่ย เออ เดี๋ยวไปตำพี่น้อง เออ เอาไปตำเอาไปตำ อือฮะ อ่ะเป็นไดบัดนี้ คักบ่ ย่ามตะกี้ดกดกบ่อยากกินเพิ่น บัดนี้โลนเต็มดินอยู่บัดนี้พี่น้องเอามึง อืม โลนเต็มดิน ข่อยก็สิเก็บเอาตัวบัดนี้ถุงข่อยอยู่ไสบัดนี้ ฮะ เอิ้นพ่อใหญ่เอาถุงมาให้กัน อืม โลนเต็มดินอยู่บัดนี้ยายจ้อยสิเก็บเอา เก็บเอาจังน้อยกันพี่น้องหาเรียกเอาเนาะค่ะเนาะ มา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 เรียกเอาซอยกัน ยายจ้อยสิหาเรียกเอา มันโลน ตั้งแต่กี้มันบ่โลนบ่อยากได้เพิ่นเด้ บัดนี้อยากกินเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ยังได้อยู่นี่ ไปปาดออกเอา ให้พ่อใหญ่เอาถุงมาให้ก่อน โลนเต็มเลยนี่ยายจ้อยสิเก็บมากองไว้อย่างนี้ก่อน สิกินได้บ่พี่น้อง นี่โลนเต็มดินอยู่มูเจ้าเห็นบ่ มาเก็บน้ำข่อยซะแม่ อืม นี่เอาได้อยู่นี่ ได้สองหน่วยละ เดี๋ยวมีดปาดมันกัน โอเคปะเออโอเคอยู่ เออได้ได้ได้ นะพี่น้อง มามาบัดนี้จ้ามาเก็บบักแอปเปิลโลน ยามนี่อยากกินเพิ่นนี่บาด ตอนนั้นบ่อยากกินเพิ่นนี่ตอนเพิ่นดกๆเนาะค่ะเนาะ ตอนเพิ่นดกๆแล้วบ่อยากกินเพิ่นบาด บาดนี้ตอนบ่มีอยากกินเพิ่นนี่บาดนี่ ยายจ้อยก็สิเก็บเอาเถอะบาดนี้ เล็มเอา นี่ โอ้มันหน่วยไงแต่หน่วยนี่ไหมโอ้ได้อยู่พี่น้อง ได้ได้ได้ นี่นี่นี่ก็ได้ อันนี้บวบแล้วมันปวดมันกัน เอาอยู่ เป็นไดป่ะนี่ เออ มาหยาดกวงกินน่ะปกติกวงเนาะพี่น้อง กวงคนติดลงมากินเด้ บ่นี่นี่บ่โอเค เพี้ย หลายโพด พอดีเก็บเอาผงนี่ล่ะพอดี ไม่เราไปกิน เอาใส่อัน ห้องเคลเลอร์ไว้ แต่กี้บ่เก็บเอาพี่น้องเอ้ย บานนี้จังไดคืออยากได้ของเพิ่นบานจังแบบอยากกินเพิ่น บักแอปเปิ้ลส้มเด้อพี่น้อง นี่ ใส่ได้เยอะ เห็นบ่ข่อยเมื่อไรบักแอปเปิ้ลแล้วก่อน นี่ได้อยู่เอาไปตำพี่น้องไว้แต่ตำ ไว้แต่ตำไว้แต่ตำ บวบวบอยู่บ่เอา สนุกเลือกเอา นี่ มาพี่ป่ะโอ้ยหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ยายจอยเลือกไว้ ยายจอยเลือกไว้ เอาไปตำ ตำกินสม เอาไปตำกินส้ม แต่ละหน่วยใดยายจอยปิดเอาอยู่เทิงต้น แม่มเต็ม เต็มกระตั้นคอยละวัน บักหลาย พี่น้องจ๋า อืม อยากได้หน่วยดิบๆสิไหมจังสมๆไหมไปตำไหม ดิบๆสิไหม สิว่าเก็บไปหยังอยู่น้ำห่างกับมืดว่าอยาก อยู่น้ำห่างกับมืดว่าอยากอยู่พี่น้อง แต่ว่าน้ำห่างมันหวานเนาะมันผสม ยายจ้อยอยากกินสมๆ นะเสียโล้นเต็มดินนี่จ้ะ มาห่อแล้วก็เก็บเอาต้นตัว หลายคักหลายเนี่ย มันคักมันเนี่ยซะ หยาดกวงกินแบบนี้พี่น้องเอ้ย นะ เอ้อ อุ้ยเต็มดินอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น เต็มดินพุ่น หลายคักหลายเนี่ย ต้นเนี่ย ก็สิสมคักก็ดอกยายจอยมา สมบักคักตัวละเนี่ย จนกวงก็ว่ากินพี่น้อง <laughs> คือใจควายเราเนี่ยสมสมควายจะไปตำ หน้าหนาวเนาะ ตำกิน เอ้ย นั่นกันนะ นี่ โอ้ยังนั่นอยู่ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่ เปิดมึงก็ได้ ปาดมึงก็ได้ตัวนี่บ่ได้ เลือกเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ฮะ เอาถุงมาใส่ก่อน มันจะขักมันจะจืด <laughs> แต่ตอนมันเป็นหน่วยเต็มอยู่บ่เอา ตอนนี้ยังไงยังคิดอยากกิน หน่วยคนเฮามันอยากบ่นั่นกันนี่เนาะตอนมันเป็นหน่วยกับบ่อยากมันน่ะเนาะ เออ โอ้ยหน่วยนี่ไหมโอ้ย่างดีเลย แต่ว่ากระแตกอยู่แต่ว่าบ่ยังเอาได้ ฮะ ฮะ โอ้เต็มหน่อยเจ้าอีถือให้ควายอีกว่าคัน บ่เอาบวบ สนุกเรียกสนุกเรียกเอาพี่น้อง เลือกเอาเลย เป็นบ้านเฮาเพิ่นก็มาเก็บเอาคือกันล่ะนี่เนาะแต่บ้านนี้ เพิ่นบ่เก็บเอาแสดงว่าบ่แซ่บเด้พี่น้องต้นนี่ มันสิโสมบักคักพุ่นนี่นี่ โสมบักคักพุ่นแล้วเพิ่นจังบ่เอา คันบ่โสมนี่เพิ่นเอาแล้วเบิดแล้ว นี่แสดงว่าเพิ่นสมคัก อือเอา นี่เอา เต็มตาเลยพ่อแล้วพี่น้อง เออ คลิปสั้นๆคลิปเก็บบักแอปเปิ้ลล้น อืม ขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาให้กำลังใจยายจอยอีสานฝรั่ง เก็บบักแอปเปิ้ลล้นพี่น้องพุ่นล้นเต็มดินอยู่พุ่น เออ คักบ่โอ้ยเนาะ หลายหายหลายขาดพี่น้องจ้า